ได้เลยบ่าวบ่าวล่อนัดพอดี แต่ตามใกล้จิตใจ หนังว่าโตนจิตใจครับอยากถามถึงความรู้สึกเกี่ยวกับ คู่ชีวิตคนนี้นะครับว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มเลยเจอกันที่ไหนครับพบเจอกันที่ไหน พบเจอกันที่ไหนบอกให้แขกผู้มีเกียรติทราบนิดหนึ่ง
เจอกันครั้งแรกคือหน้าโรงพักเมืองทับเที่ยงครับ
หน้าโรงพักเมืองทับเที่ยงอ่าก็จะเป็นนายเล่ไปตาที่เจ้าเจ้าปกติหน้าโรงพักทับเที่ยง
คือถ้าว่านัดเจอเลยก็คือไม่บอกใครแม่
อ๋อไม่ไม่ไม่เจอที่อื่นนะครับเจอที่หน้าโรงพักเจ้าสาวไปทำอะไรครับวันนั้นเจ้าสาวไปทำอะไรครับ แล้วก่อนจะไปหานัดกันไว้ก่อนไว้โทรศัพท์ไปก่อนจะไม่ว่าจะไปหา
นัดกันก่อนนะครับ
หรือว่าหรือว่าไปไปไปทำธุระอะไรวันนั้นที่ที่ที่ในเมือง
นัดกันก่อนแล้วค่ะ
อ๋อรู้รู้รู้จักกันเล็กๆน้อยๆแล้วพอกันหนุ่งกันนิ้ง พอพอพอไปเจอที่โรงพักวันนั้นหลังจากนั้นก็
ก็คือโตกันหน้าเลยเลยเลยโตห้าตัววันเลย
โทรหากันบ่อยขึ้นนะครับใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรครับ
โนเกียครับ โนเกียโนเกีย
โนเกียไอ้ที่รักเคยอย่างนี้อะไรแต่เท้าใจโรตัวจับโนเกีย โทรหาบ่อยๆโทรหาบ่อยนะครับ ก็โดยการโทรหาไม่ให้หยุดนะครับ